ดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ็ญก็มีภารกิจเนาะค่ะเนาะ มีภารกิจอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องตามหาน้องหมาเนาะค่ะเนาะ น้องหมานี่ก็ได้อายุได้สิบห้าปีเนาะค่ะเนาะก็สิมีขนสีขาวเนาะค่ะเนาะ เป็นพันธุ์ผสมเนาะค่ะเนาะ คือได้หายออกจากบ้านไปเนาะค่ะเนาะ ได้หายออกจากบ้านไปสามมื้อแล้วค่ะ สาเหตุที่หายออกจากบ้านค่ะก็คือว่าตื่นเสียงประทัดเนาะค่ะเนาะ เสียงประทัดที่เขาเจ้าอ่าจุดในงานเนาะค่ะเนาะ จุดในงานแล้วบัดนี้ก็เลยตื่นเสียงประทัด ตอนนี้หายออกจากบ้านได้สามมื้อแล้วค่ะ ก็เลยอ่าสิต้องได้ไปหาเนาะ ช่วยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หมาก็บ่แม่นหมาเจ้าของดอกค่ะ ก็คือหมาบ้านตรงข้ามเนาะค่ะเนาะ ก็คือเห็นอกเห็นใจกันก็คือเพิ่นก็เออมาบอกว่าไปหาช่วยแหน่จั่งซี้ก็เออก็คือเพิ่นหามาได้สามมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่พ้อเนาะค่ะเนาะ ก็คนที่เอารักสัตว์เนาะค่ะเนาะ ก็คือเพิ่นเพิ่นเอามาเลี้ยงแล้วก็เปรียบเสมือนลูกเพิ่นจั่งซี้นะ แต่ว่าเราก็เออเข้าใจ เราก็เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อน เราก็เออเห็นใจเพิ่นก็เลยเออต้องไปนำหา แต่ก็บ่รู้ว่าสิไปนำหาหม้องใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็นำหามาแล้วได้ตั้งสามมื้อเนาะค่ะเนาะ มันก็สิลักษณะของหมาก็สิมีขนสีขาวเนาะค่ะเนาะ อายุประมาณสิบห้าปีเนาะค่ะ ก็คือเฒ่าแล้วเนาะ หมาหมาก็เฒ่าแล้วก็เพิ่นก็ย้านมันไปเป็นอิหยังอยู่อยู่ไกลไกลจั่งซี้นะ ก็เลยเออแบบว่าต้องได้ไปหาช่วยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ค่ะไปเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้มันสิสำเร็จบ่เนาะค่ะเนาะ สิสิหาพ้อบ่จั่งซี้นะ ก็ภาวนาเนาะค่ะเนาะ ภาวนาให้สิ่งที่เราหานี่ก็ให้ได้ผลสำเร็จเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็สิเป็นรูปหมาเนาะค่ะเนาะ รูปน้องหมาที่หายออกจากบ้านไปเนาะค่ะเนาะ ที่เรากำลังนำหาอยู่จ้า บ่ฮู้ว่าสิพ้อบ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็นี่ล่ะค่ะ นี่ก็เป็นภาพล่าสุดที่หายไปเนาะจ้า
เด้อค่ะเด้อก็สิได้แต่งตัวแบบนี้นี่ เป็นหยังเฮาคือได้แต่งตัวแบบนี้จังไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะกล้องก็สิสั้นๆนี่เด้อค่ะ เด้อภารกิจค่ะ ตามหาน้องหมาเนาะค่ะเนาะลิโตนลิโตนเนาะค่ะเนาะก็เลย ไปนำหาซอยเพิ่นคนค่ะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าจักสิพ้อบ่แต่ภาวนาให้พ้อเนาะนี่แหละค่ะ ก็จะได้แต่งชุดมาแบบนี้ หาสายตีนี่แหละค่ะป้าอ้อย ก็จะได้แต่งตัวมาแบบคักๆสุกคนเนาะ
เฮงเฮงเฮง
ภาพกันสั้นๆแน่เด้อค่ะ เด้อเฮงๆพี่เขามาทางพี่ประเจ้าอ้อยเนาะ
เฮงเฮง
เฮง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  คือว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะอุ้ยมันหายหายได้สามมื้อแล้วไหมค่ะมันตื่นเสียงอัน ประทัดแหม ตื่นแล้ววันนี้ หนีบักน้อยบักใหญ่เลย เฮงเฮง โอ้ป้าอ้อยอ้อยบาท เฮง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  น้ำหาซอยเพิ่นค่ะ บ่หัวมันสีพ่อบ่เนาะ แต่เพิ่นก็สงสัยว่ามันสิมาอยู่ในป่าอ้อยนี่ สงสัยว่าสิมาอยู่ในป่าอ้อยป่าอ้อยกันหนาหนาอันนี้ป่าอ้อยก็ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นป่าอ้อยพยาบาลขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เฮาก็ต้องมาหาเนาะค่ะว่าบ่ฮู้ว่า สิพ้อหรือบ่พ้อแหม เฮงเฮง ฮะ อีหยัง เฮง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  มันกะ บ่ฮู้จักว่าสิอยู่ไสเนาะฮึ เออใส่แว่นตาบ่แม่นหยังเด้อค่ะป้องกันนั่นป่าอันอ้อยบาดตา แต่ว่าใส่แว่นตาดำหยังในป่าอ้อย มันก็บ่เห็นหยังเด้บัดนี้ เฮงเฮง เฮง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  เป็นจั่งใดลูกเป็นได้เห็นวี่แววบ่ ป่าอ้อยมันก็หนาเนาะ ป่าอ้อยมันหนาแล้วมันนี่มัน
เมื่อวานนี่โอ้ย วันนั้นดีใจคักว่า
เออบ้าน
เป็นตัวนั่นวะ
ตัวใด
ไอ้ตัวสีน้ำตาลนั่นนะเมียมันนั่นนะ
อ๋อ หมาก็จะมีลักษณะอ่าน ขนสีขาว หมามีลักษณะขนสีขาวแล้วก็ อาพันธุ์ผสมเนาะค่ะเนาะ ก็อายุประมาณสิบห้าปีจ้า อายุโอ้ยข่อยไปได้บ่เนาะนี่เนาะ อายุประมาณสิบห้าปีจ้าแต่ว่า คือว่า สงสัยเนาะค่ะเนาะสงสัยว่าเขาจะมาอยู่หนีสินะ พ่อกงอหย่างเนาะนี่เนาะ เออ โอ้ย พ่อกงอหย่าง เอ้า พี่น้อง กงอหย่างวุ้พี่น้องเห็นนะ เฮ้มีหอดไข่มีหอดไข่ โอ้ยถ้าใครอั่นใครบ่มีกรงนี่ข้อยก็เสียวอยู่เดิ แห้งๆไปทางไหนเนาะข่อยนี่เนาะ แห้งๆ แห้งๆมาได้แห้ง แห้งแห้ง แห้งแห้ง จานมันตกใจแล้วมันก็แล่นเตลิดตะเลย ตอนนี้ก็หายได้สามมื้อแล้วจ้าหาย หายได้สามมื้อแล้วค่ะ เนื้อเจ้าของเพิ่นกินบ่ได้นอนบ่หลับเลยเหรอค่ะก็คือว่าแหละเนาะ เอาเอาเขามาเลี้ยงกะ ซ้ำซ้ำลูกเนาะ แห้งๆ เอาอีหยังขาวๆ โอ้ยเบิ่ง ต้นสนพุ่นสอดถนนแล้ว สอดถนนกลางแล้วขวมหัวก่อนจะเข้าก่อน อึ๊บ อึ๊บ หอดถนนแล้วค่ะนี่ จากถนนฟังทางพุ่น จากถนนฟังทางพุ่น มาหอดนี่แล้ว ต่อค่ะน้ำหาต่อ ใส่หมวกกันน็อกยาง <laughs> ว่าได้ขี่รถได้อค่ะยางก็สิยางไม่ยังใบอ้อยมันสิบาทเนาะ จากถนนฟังทางพุ่น มาหอดถนนฟังทั้งพี่บ่พอค่ะ
เฮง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 
แห้งๆ ป้าอ้อยการเจ้าของเขาไปกะ ว่าหันข่อยไปพ่อใคร
ติ
ข่อยตกใจเหมือนข่อยว่ามันไข่งู
มึงว่ามาติ
มันอยู่ในรังเพิ่น <laughs> มันอยู่ในรัง หา สองปลาแล้วเนาะค่ะเนาะทั้งปลาอ้อยปลามันก็หาบ่พอค่ะกะลิโตนงออยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่าพอหรือบ่พอเนาะค่ะเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้กะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อโอ้ยเศร้า จ้า สวัสดีค่ะ